อืม อ่ะ ทีนี้ มาถึงหัวข้อของการทำรูปเล่มและภาพปก ภาพปก ebook ทำรูปเล่มและภาพปก ebook ขอบอกเลยค่ะ ไม่มีอะไรจะปัง มากไปกว่าการใช้โปรแกรม Canva อีกแล้ว อืม นะ Canva เนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานที่ง่ายที่สุดนะคะ แล้วก็มันสามารถที่จะทำได้เหมือนกับหนังสือเป็นเล่ม แต่เราก็ต้องบอกบอกผู้อ่านว่า เอ่อ มันคือ ebook มันคือ Audiobook นะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยผู้สูงวัยเห็นนะ ผู้สูงอายุเห็นเนี่ยนึกว่าหนังสือเป็นเล่มจริงๆนะคะ จริงๆเป็นหนังสือ ebook นะคะ บางคนเนี่ยงงนะ ebook คืออะไรนะ นะคะ เวลาเราขายทางหน้า ทางหน้า Facebook ของตัวเองค่ะ นะคะ เราใช้โปรแกรม Canva นะคะ บางคนอ่าน Canva นะ แล้วแต่นะ ครูหลินอ่าน Canva นะคะ ในการทำปก ebook แล้วครูหลินคะ ในการทำรูปเล่มแล้วก็ทำปก ebook เนี่ย ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าหนูทำไม่เป็นน่ะ หนูไม่ชอบใช้อ่ะ หนูไม่ชอบใช้ Canva ในการทำเนี่ย ครูหลินมีช่องทางอื่นไหมคะ ในการทำ ebook โอ้ หลายช่องทางมาก เรามาฟังกันดีกว่านะคะว่าช่องทางในการทำเล่มนะคะ ทำเล่ม ebook ทำปก ebook เนี่ยมีช่องทางไหนบ้างนะคะ